ค่ะ
ผลไม้
ผลไม้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับช่องบ่าวหน่อยหลอยกินค่ะ มื้อนี้มากินเมนูตำซั่วขนมจีน หรือว่าตำซั่วข้าวปุ้น แบบเต็มถาดแฮง แล้วก็มีผักลวกแบบเยอะ บ่เยอะดอกค่ะ มีสองอัน แต่มันมีหลาย จะมีผักชะอม หรือผักขา แล้วก็มี แม่จับติล่ะ ผักก้านจอง ลวกแบบ เขาเจ้ามากินลวกกับข้าวปุ้น ก่อนสิลงมือกินก็อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวหน่อยหลอยกินนำเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ลืมบอกว่ามีผักบุ้งนำ
มาลองดู
คันหัวดังเลย คันจมูก
มาชิมดูค่ะ รสชาติ น้องเนยเป็นผู้ตำเองเนาะ แบบแซ่บพี่น้อง แบบส่วงเลย มาแซ่บๆ นำกัน นี่ล่ะ เส้นข้าวปุ้นกับสวยงามมากนะน้องเนยเนาะ โอ้ย
มันพันกันเนี่ยครับ นมเลย นี่ค่ะ ค่ะ
ผลไม้
ผลไม้ <laughs> ผลไม้เอาไว้แก้เผ็ด
โอ้ย พี่น้องนี่สิล่ะ เอาเบาๆ บาดนี้
เงาะ
ผลไม้ไว้แก้เผ็ดค่ะ เอาไว้ก่อนพี่น้อง
ผักขาก็ลวกเอาพี่น้อง
ขอน้ำก่อน น้ำมันกระไรหน่อยนะ
ว่าจะกิน กินปั๊บ โอ้ย แม่ขอนะ บ่ใส่มือก็บ่แซ่บเนาะน้องเนยเนาะ ขอบคุณค่ะ น้องเนยกินเลยบ่ ทอดไข่นำค่ะ ลูกสาวเมียฝรั่งทอดมาให้กิน <laughs> กินอยู่บ่ กินขอแม่นะ แม่สิเอาขึ้นมาให้ มันบ่มีหม่องวาง
ผักผัดแบบ
น้องนาวาจะมากินกับแม่เหรอ กินทอดไข่ อ๋อ ไข่ดาว ไข่ดาว กินเลยครับ
ผักขากะยอดแบบฝนตกห่ำ
แบบงามเนาะ ดูสิพี่น้อง ยอดงามงาม น้องนาวา <coughs> น้องนาวาจะเข้ากล้องด้วยไหม ไม่
ขอไปกินสาดปะ
ได้ ได้ครับ
ขอไปนะ
โอเคครับ เอาไป เอาไปทีละอย่าง แม่กลัวมันหก แบบช่วงแล้วเนอะน้องเนยเนาะ นี่พี่น้อง น้องเนยเป็นผู้ตำเองพี่น้อง รสชาตินี่สุดยอด
ใส่มือเนาะ
เพราะว่าน้องเนยลาวมักกินเผ็ดอยู่แล้ว
ผักบุ้ง
กินแล้วทำให้
แซ่บ
ไม่ใช่ตาหวานเหรอ
กินแล้วทำให้โลกเป็นสีชมพู ใช่ไหมน้องเนย ทักทายผู้บ่าวเยซี่นี่แหละ ที่คิดฮอดน้องเนย น้องเนย
มากินแซ่บๆนำกันค่ะ
ไผอยากมานั่งกินนำน้องเนยก็มาเด้อแม่สาวน้อยร้อยเอ็ดสิให้นั่งกินกับลูกสาว
ซื้อมาเองเพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อ
ผักขามีแบบลวกกับบ่ลวก แต่ว่า
แบบใดมันแซ่บน้องเนย แล้วแต่ผู้มักบ่
แต่ตอนนี้ปะปนกันนะ
นี่ที่พี่น้อง ยอดมีแต่ยอดงามๆ
มันอิหยังมาตอมนะ
มันได้กินก็อยาก
หวดผักก่อน เหมือนกินข้าวปุ้นซ่าเลยเนาะ
นี่สิ ผักก้านจอง ซดน้ำนำพี่น้อง เผ็ดแต่ก็อร่อย
สดๆ เพิ่มปากหอม
<laughs> น้องแมวไปช่วยแม่
เนื้อแห้งหลาย
สลับกัน คันคำน้อยก็บ่แซ่บพี่น้อง ต้องคำใหญ่ๆ แม่น
มันแบบเส้นมันขาด มันหยิบยากเนาะ
นั่น เอาช้อนเฮ็ดเอา ผักกับเข้ากันเนาะ มันจะแบบแซ่บๆ คือผักขากับแม่เก็บมาลวก ได้กินอยู่บ้านเนาะน้องเอ้ยเนาะ แบบแซ่บพี่น้อง กินไปนำ ไห้ไปนำ <laughs> ถ้ามันบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บ
มันเส้นขาดเลยนะ
นี่เอาช้อนซดเอา
น้องนิวเอาน้ำมาให้หน่อย
เส้นข้าวปุ้นมันอาจสิอันนี้นะจังไง
พี่น้องบางอาจสิคนเหลือหลายเนาะ
มันมามีแต่เครื่องนะพี่น้อง มะนาว บีบใส่
อืม อืม
บักนาวน้อยตำบักหุ่งอีหลี บักนาว มันหอม
มันหอมดีแหละ แบบเป็นกลิ่นแบบกลิ่นบักนาวโดยเฉพาะ
แล้วก็เอิ้นบักนาวน้อย มะนาวเอาไว้ตำมะละกอ ตำข้าวปุ้น มันจะหอมใส่กัน
บักนาวน้อย
บักนาวน้อย
บักนาวอีแม่ ของหวานแก้เผ็ด
แม่ แม่น้ำนะ <coughs> เอา เงาะ แม่นึกว่าเอาลูกเขียวๆ มาให้แม่
ມັນຈະເບິ່ງເໝືອນບໍ່ຄ່ອຍສຸກ ແຕ່ວ່າມັນຫວານ.
ແຕ່ວ່າຫວານເນາະ.
ຫວານ ອັນນີ້ແບບຫວານອີ່ຫຼີ ບໍ່ໄດ້ຕົວະ.
ແກ້ເຜັດພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນບໍ່? ຫວານອີ່ຫຼີ ບໍ່ໄດ້ຕົວະ.
ນ້ອງເນີຍລາວກໍເຮັດໄປຈັ່ງຊັ້ນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ມັນຫວານອີ່ຫຼີ ແກ້ເຜັດໄດ້.
ຕອນແລກຕອນຊິມນຶກວ່າມັນຊິສົ້ມເດ້. ເພາະມັນອອກເໝືອນ ມັນບໍ່ໄດ້ແດງເນາະ.
ມັນຈະເປັນຂຽວ
ໆ ແຕ່ວ່າມັນຫວານ
ແຕ່ກໍບໍ່ເຖິງກັບນ້ຳຕານ.
ເອົາເນາະ <coughs> ເອົາລະຄ່ະພີ່ນ້ອງຄະ ຄລິບນີ້ກັບເມນູຕຳຊົ່ວຂະໜົມຈີນ ຫຼືວ່າຕຳເຂົ້າປຸ້ນ ແຊບເຜັດຊວງ. ໃນນີ້ມັນເບິ່ງຄືມັນຫຼາຍນີ້ແຫຼະເນາະ.
ບໍ່ແມ່ນ
ມັນແບບມັນເຫຼືອເສດ ເສດທີ່ແບບເຂົ້າປຸ້ນມັນຕອນນ້ອຍ ແລ້ວກໍເຫຼືອເຄື່ອງ. ກ່ອນຊິໄປກໍຢ່າລືມຝາກພີ່ນ້ອງກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຊ່ອງບ່າວໜ້ອຍລອຍກິນນຳເດີຄ່ະ. ຂອບຄຸນຫຼາຍໆຄ່ະ. ໄປລະຄ່ະ ບາຍບາຍ. ແຊບ.